สบายดีเนาะสบายดีเดี๋ยวนี้คอยจะมาแนะนำวิธีการเอาโปรแกรมออกไว้ยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะบอกว่าจะเป็นโปรแกรมใดก็คือกันเนาะในเมื่อเราติดตั้งโปรแกรมสับเ็จแล้วแล้วก็มันจะข้อไปอยู่ในหน้าสตาร์ทเนาะแต่ว่าเบิองอยู่ในหน้าจอบบเห็นเนาะบอกว่าจะเป็น Microsoft Office หรือว่าเป็น Photoshop เนาะก็ต้องใช้วิธีเดียวนี้ ือว่าเป็นโปรแกรมไม่ดื้อนเนาะที่ว่าเขาติดตัง้งบางโปรแกรมมันจะแสะดงออกมาเลยเนาะบางโปรแกรมมันจะบ่ได้แสดงออกเนาะเขาต้องเอาออกมาวางไว้เนาะ,ะมาเข้าเลยเนาะเลกๆต้อมาเข้าอยู่ในหน้าสตาร์ทนี่ก่อนเนาะแล้วก็เลื่อนไปหาโปรแกรมที่ว่าเขาต้องการจะเอาออกอยู่ใน หนเดสก์ท็อปเนี่ยนะเนาะเซนว่าตัวนี้เนาะมันเป็น Microsoft Office Word 2017นะเราต้องคลิกขวาใส่แล้วก็มาที Mode. โหมดโหมดนี่เนาะแล้วก็เลื่อนเมาออกมาทางพนะี่เนาะมาเบิง์กยูทีโอเพนไฟล์นี่เนาะแบบนี้นะ ในเมื่อเขาเห็นนี่แล้วเนาะเขาจะเลือกเอาโปรแกรมเขาจะเอา Microsoft Office Word นี่ก็ให้คลิกขวาใส่เนาะแล้วก็ลงมา s n n to นี่เนาะ Send to แล้วก็เลื่อนมาอีกทาง d e s k t o p นี่เนาะมันจะออกมาพีเนาะแล้ววัานี้ต้องการเอาโปรแกรมใดเขาก็เห็นแบบนี้นะเนาะเซนว่า Excel เนาะ คลิกคว้าใส่แล้วก็เ e n นทูคือกันนะแล้วก็เลื่อนมาทีเด็กท t o p นี่แล้วก็ตัวใดที่ว่าเขาต้องการนะเขาต้องการใส่เขาก็เห็ดแบบนี้นะออกมาแล้วนะแล้วเขาปิดนะทุกๆโปรแกรมจะนําใส่แบบนี้นะบู้ใดที่ว่ายังเห็ดบดนะ่ไดดเนาะก็สามารถเห็ดนำคลิปนี้ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะขอขอับใจหลย